ชีวิตที่เราเกิดมาได้ ถ้าเลือกเกิดได้ ผมคงไม่มาเกิดเป็น สัตว์สี่ขาเช่นนี้หรอก ผมต้องกลายเป็นคนไม่มี เจ้าของ ก็เพราะว่าผมเลือกเกิดไม่ได้ ซึ่งก็เหมือนกับคนถ่าย มันก็เลือกเกิดมาได้ดอกชีวิตคนเฮานั้น มันที่ถือว่า ใครเกิดมา เป็นอะไร และเราจะต้องทำหน้าที่อะไร ให้สมกับสิ่งที่เราเกิดมานั่นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะดีใจ ที่เราได้เกิดมามีชีวิต ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างที่ใครเขากำหนดให้เราเป็น เพราะใครหลายคนก็อยากให้เราเป็นอย่างที่ใครเขาเป็น ถ้าเราเป็นไปหมดทุกอย่าง ก็คงจะไม่ถูกใจใคร อีกหลายๆคน ก็คงจะถูกใจเพียงแค่คนบางคน เพราะฉะนั้นจงเป็นอย่างที่เราเป็น ใช้ชีวิตให้มีความสุข เราต้นทุนมันต่างกันนะครับ